วิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับผ่านแอปหาเงินฟรีนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ได้รับเงินนะครับก็ผมได้ทำการถอนเงินแล้วก็จากสองแอปพลิเคชันนะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนแค่แอปเดียวนะครับ อีกแอปหนึ่งนะผมจะทำการสอนในคลิปหน้านะครับก็คืออันนี้เนาะ ส่วนสองแอปสอง สองบิลนี้คือมาจากแอปเดียวกันนะครับสี่ร้อยบาทก็สี่ร้อยบาทนะก็คือสามารถถอนได้สูงสุดครั้งละสี่ร้อยบาทนะครับซึ่งเป็นแอปนะครับที่มาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีคนใช้งานนะเริ่มเยอะแล้วทุกคนนะเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ในแอปพลิเคชัน ใน Cascene หรือในค่ายของ Cascene Application นะครับ ประกอบไปด้วย FunFlip Ridward Novela Cascene Fun Class FunMat แล้วก็ FunDrama ซึ่งแอปนี้นะครับที่ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินในคลิปนี้มีชื่อว่า FunDrama เนาะซึ่งผมก็ทำการถอนเงินไปสองบิลนะครับ เงินก็เข้ามา อ่าพร้อมกันเลยนะทั้งสองบิลนะครับ แอป FunDrama เป็นแอปเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอนะ ก่อนอื่นเลยให้เรามาที่เมนูของฉัน จากนั้น ให้เราสมัครสมาชิกมันจะมีปุ่มให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานับมาที่คำว่า มาเลื่อนมาข้างล่างเนาะ บางทีมันมีแอดตรงนี้เราคิดว่าเป็นเกมใช่ไหมอย่ากดไปทุกคนนะก็เลื่อนมาข้างล่างเนาะ มาที่คำว่าใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับ ช่องนี้ทุกคนนะจะใส่ของใครก็ได้เนาะจะได้คะแนนเท่ากันอยู่ที่ สามหมื่น คะแนนนะครับของผมก็ ห้าศูนย์แปดหกสี่สามหกเจ็ด กดส่งไปสามารถที่จะส่งได้สามารถที่จะใส่ได้แค่ครั้งเดียวก็คือจะได้ไปแค่ สามหมื่น เหรียญแค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้คือประวัติการชมของผมนะคือการ ชมในส่วนของละครนะละครสั้นหรือหนังสั้นเนาะเป็นหนังไม่ใช่หนังสั้นดิมันยาวแหละประมาณหนึ่งร้อยตอนทุกคนนะแต่ว่ามันตัดเป็นสั้นๆทุกคนเนาะ ก็คิดว่าหลายคนน่าจะเคยดูนะครับหนังเหล่านี้ ที่มีพระเอกแล้วก็นางเอกคนนี้แสดงอยู่นะครับตอนนี้ฮิตอยู่ในส่วนของแอปสีน้ำเงินเนาะก็คือ Facebook นะ ตอนนี้นับเขาได้ทำการลงคลิปใน YouTube แล้ว เราสามารถที่รับชมได้ผ่านในส่วนของแอป FunDrama ได้ทุกคน ผมไม่สามารถเปิดได้เนาะในส่วนของหนังนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด อ่าของของใน YouTube นะมีคนลงไปแล้วนั่นเองเนาะ โอเคอยากจะบอกว่าแอปนี้ เป็นแอปเกี่ยวกับการหาเงินยังไง ก็คือเราหาเงินด้วยการหาคะแนน ข้างบนนี้จะมีคะแนนให้กับเราดูนี่ทุกคนนะ อันนี้คือคะแนนที่เรามีอยู่ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สามจุดเก้า เอ็ม คะแนนที่ทำได้วันนี้ หนึ่งจุดสอง เอ็ม และคะแนนสะสมก็คือคะแนนที่เราเคยทำได้ทั้งหมดแล้วก็ที่เราเคยถอนเงินไปแล้วรวมกันทั้งสิ้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบหกจุดสี่ เอ็ม นะครับ การถอนเงินของแอปนี้ มาที่ไถ่ถอนนะ สามารถถอนได้ สอง วิธีก็คือ True Money Wallet กับ PayPal True Money จะมีหน้าตาประมาณนี้หลายคนไม่เข้าใจนี่ทุกคนนะ True Money นะครับ แล้วก็อันนี้ PayPal PayPal เอาไว้รับเงินจากต่างประเทศ True Money ก็สามารถที่จะรับเงินจากแอปที่อยู่ต่างประเทศก็ได้เหมือนกันนะครับ แค่แอปนั้นมันรองรับในส่วนของการชำระเงินผ่าน True Money สิ่งที่ผมแนะนำก็คือให้เราทำการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet เพราะว่า หนึ่ง มันจะไม่หักค่าธรรมเนียม สอง คนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยจะไม่สามารถที่จะรับเงินฟรีจาก อ่า PayPal ได้นะครับผม ฉะนั้นในส่วนของ True Money Wallet นั้นสามารถถอนได้ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาท และใช้คะแนนเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่น คะแนน แต่ตรงนี้สามารถถอนได้แค่ครั้งเดียว ส่วน หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท สามารถถอนได้หลายครั้ง แต่ก็คะแนนก็อาจจะเท่ากันแต่ถ้าเราคูณคูณเข้าไปทุกคนนะ สิบ บาทก็ สองแสนห้าหมื่น หนึ่งร้อย บาทก็ต้องเป็น สองล้านห้า ใช่ไหมทุกคนนะ สี่ร้อย บาทนะก็ประมาณ สิบ ล้าน เพราะว่า สองร้อย บาทก็คืออยู่ที่ ห้า ล้านคะแนนทุกคน มันคูณไปแหละทุกคนนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ประวัติการแลกเงินนะครับ นี่ก็คือผมได้ทำการถอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับวันที่ สิบเก้า เงินเข้ามาพร้อมกันเลยวันนี้ทุกคนนะ คะแนนเราก็ไปหาได้จากไหนมาที่หน้าแรกเลย เมื่อกี้เรามีแล้วอยู่ที่ สามหมื่น คะแนนจากการที่เราใส่รหัสเชิญใช่ไหม มาที่หน้าแรกแล้วก็ตรงนี้ที่เป็นเหรียญนะครับ นี่ทุกคนนะ เก็บได้เลยกดเข้าไปนะครับ ถ้าเราอยากได้ สอง เท่าก็ดูวิดีโอโฆษณาจะได้ไป ห้าสิบห้า คะแนน คูณสองก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ คะแนน ถ้าเราไม่อยากได้ก็คือกดกากบาทปิดไปนะครับ อันนี้ก็ หกสิบสาม คะแนนทุกคน อันนี้ก็ ห้าสิบสอง คะแนนนะ เก็บได้หมดทุกคนนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็หมดไปแล้ว ปาร์ต หมดไปแล้วเนาะ ต่อไปการหาคะแนนจากการที่เราดู อ่า Shorts นะครับ นี่ทุกคน Shorts นะ ก็เลือกได้เลยว่าจะดูอันไหน หรือถ้าเราจะดูที่มีการจัดอันดับก็ได้นี่ทุกคนนะ จะดูตอนไหนเรื่องไหนก็ดูได้ อันนี้คือหัวข้อหรือเรื่องของแอปนี้ไอหรือเรื่องของของ Shorts นี้นะ สาวใบ้ของประธานหลู่กับคุณหนู แท้ทั้งสวยแล้วก็แกร่งสุดที่รักของนายน้อยนายน้อยเย่นะครับ สามีแต่งงานสายฟ้าแลบของฉันคือท่านประธานอ่ะแล้วก็ดูได้ถ้าเราเลือกอันไหนก็คือดูได้เลยนะครับ ใครไม่อยากดู อยากอ่านนิยายก็มีนะ เป็นว่านิยายนะครับผมเลือกได้เลยนะครับ อ่าโอเค แล้วจะได้คะแนนยังไงล่ะ มาที่ตรงนี้ทุกคน ข้างบนมุมขวามือนะ เขาบอกยังไงบ้างในส่วนของการอ่านนิยายแล้วก็การดู short นี่คืองาน short แล้วก็นี่คือการอ่านนิยาย ถ้าเราดูวิดีโอ short นะครับ ต้องดูวิดีโอ short แล้วก็จะมีตัวจับเวลา และคะแนนมันจะสะสมไปเรื่อยๆทุกคนนะ คะแนนตรงนี้เราจะได้รับก็ต่อเมื่อมีคะแนนสะสมครบ สองร้อยห้าสิบ คะแนน เราถึงสามารถกดรับได้ แล้วก็คะแนนก็จะเข้าบัญชีตรงนี้ บัญชีหลักตรงนี้ของเราตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมเปิดที่ตรงไหนเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ และก็หลังจากนั้นมันก็จะนับต่อนะ คือสะสมต่อ ครบ ห้าร้อย ก็กดรับต่อ ครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็รับต่อนะครับ จนกว่ามันจะหมดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คะแนน เราจะได้ทั้งหมดเลยนะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน และเมื่อถึง ห้าพัน เมื่อไหร่ เราจะได้เป็นคะแนนพิเศษอีก ห้าพัน คะแนน รวมเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนนจากการที่เราดูวิดีโอ short ต่อวันนะครับ ต่อไปการอ่านบทความก็เหมือนกัน แต่ว่าการอ่านบทความจะได้คะแนนพิเศษเพียงแค่ สามพัน คะแนน รวมกันแล้วนะ เราก็อ่านบทความไป อ่านนิยายไปเรื่อยๆเนาะ พอคะแนนครบ พอคะแนนครบ สองร้อย คะแนนก็กดรับไปทุกคนนะ ก็ทั้งหมด เจ็ดพัน คะแนน เมื่อครบ สามพัน ก็ได้คะแนนพิเศษต่อนะครับ ส่วนการหาคะแนนอื่นๆก็มาจากการเช็คอินตรงนี้นะ เช็คอินหนึ่งวันรับไป สองร้อยห้าสิบ คะแนน เช็คอินสองวันติดต่อกันต้องเน้นเน้นย้ำว่าต้องติดต่อกัน รับไป ห้าร้อย คะแนน สามวันก็ติดต่อกันรับไป ห้าร้อย คะแนน ถ้าวันไหน สมมติวันที่สี่เราลืมเช็คอินใช่ไหม วันที่ห้าเราจะเช็คอินต่อ มันจะได้เพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ มันจะไม่ได้ แปดร้อย เพราะว่าเรา เราไม่ได้เช็คอินต่อเนื่องครบเจ็ดวัน มันจะมีตัวจับตัวตัวนับตรงนี้ทุกคนนะ เราเช็คอินมาแล้วกี่วันนะครับ ข้างบนนี้คือการดูวิดีโอนะครับ กดเข้าไปปั๊บจะมีวิดีโอให้เรารับชมทุกคนนะ กดดูวิดีโอ หนึ่งวิดีโอความยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีจะได้ไป ห้าร้อย คะแนนนะครับผม มาดูข้างล่างนี้นะ เป็นงาน Offer Wall นะ ก็มาจากค่ายของ AdJoy เป็นงานเกี่ยวกับการโหลดแอปพลิเคชัน หรือไม่ก็สมัครสมาชิกของเว็บไซต์ทุกคน แต่ว่าต้องทำภารกิจด้วยเนาะ ถ้าทำไม่ผ่านก็ไม่ได้รับเหรียญ ถ้าทำผ่านก็ได้รับเหรียญนะครับ สุดท้ายคือการเชิญเพื่อนนะครับผมนะ กดคำว่าเชิญชวนตรงนี้ทุกคนนะ การเชิญเพื่อนคุณจะได้รับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนก็ต่อเมื่อ คนที่คุณเชิญนะ ได้ทำการใส่รหัสเชิญของคุณ รับไปทันที หกหมื่น คะแนน ต่อมาคือเขาทำการดูวิดีโอ สิบห้า นาทีทุกวันนะ เป็นวิดีโอ short นะ สิบห้า นาทีทุกวันเป็นเวลา สาม วันติดต่อกันรับไปเลย เจ็ดหมื่นสองพัน คะแนน สาม คนที่เราเชิญนั้นดูวิดีโอ short นะ สิบห้า นาทีทุกวันเป็นเวลา เจ็ด วันติดต่อกันรับไปเลย แปดหมื่นสี่พัน คะแนน รวมกันทั้งหมดเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คะแนน วิธีการเชิญก็คือกดคำว่าคลิกส่งเพื่อคำเชิญ และคัดลอกเนื้อหาตรงนี้ จะเปลี่ยนเนื้อหาข้างในก็ได้ เพียงแค่กดเปลี่ยนเนื้อหาเห็นไหม อ่ะ หรือจะเอา คิว อาร์ Code ก็ได้แชร์ไปที่ไลน์ก็ได้แล้วแต่เรานะครับอย่าลืม คัดลอกรหัสเชิญของเราด้วยแล้วก็ส่งให้กับคนที่เราต้องการเชิญแล้วก็เราจะได้ไปตรงนี้แน่นอนอยู่ด้วยกันนะครับผมอยู่ที่ หกหมื่น คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้มีกิจกรรมพิเศษด้วยนะเป็นกิจกรรมรายวันแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดนะครับผมนะก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะ น่าจะครบแล้วทุกคนในส่วนของขั้นตอนการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปนี้สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ